ครับสวัสดีนะนะครับ วันนี้หมายนาครับผม เดี๋ยวชมหมายนี้กัน เหมือนมีคนแหวกร่องไว้ให้เรานะเดี๋ยวลองตีกันดูฮะ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า แดดเริ่มร่มฮะ แหวกไว้สวยอะช่องนี้ ใหม่ครับ ลากเอาเถาผักบุ้งมาด้วยนะ เคลียร์สายพับ ต้องเคาะๆหน่อยนะกบยาง จะไม่เหมือนพวกเหยื่อยาง ซอฟพลาสติกทั่วไปนะ ทีกาดเปิดนะฮะ ผมต้องการใช้ action ของกบยางนะซึ่งมีใบเคาะนะเรียกปลา กัดครับ กัด กัด พุ่งออกมากัดจนได้ วัดกระเด็นกระดอนมาเลยครับ ใช้ได้ฮะ ออกมากัดจนได้นะครับนึกว่าจะไม่มีตัวแล้ว กัดโหดมาก เดี๋ยวเก็บปลาครับ โดนสองเงี้ยงนะไม่มีหลุดนะครับ ปากขอบปากล่างขอบปากบนเลย แกะยากด้วย ขอบคุณนะที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเราดูจุดไปกัน